ไม่ได้กินดมกลิ่นก็ยังดี อุ้ย หอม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  สวัสดีจ้า พี่น้องสบายดี มื้อนี้แม่นมื้อ เขาเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ มื้อผ่อนคลาย <laughs> มื้อนี้แม่นมื้อวันพุธเนาะจ้ะ มันผ่อนคลายก็เลยรวมพี่รวมน้องจะมากินข้าวนำกัน เลี้ยงส่งคุณพ่อคุณแม่จะกลับไทยนะคะ บัดนี้ไอดากะ บ้านดานี่มักกินขนมครกกันเนาะจ้ะ ดาเคยลงไปหลายคลิปแล้ว ดนมาแล้ว คือสิแม่นตั้งแต่ปีที่แล้วนะจ๊ะ ตอนดาเริ่มเฮ็ดยูทูบใหม่ๆ เนาะ วันนี้ดาจะมาแจกสูตร สูตรเก่าสูตรเดิมตามเคยนะพี่น้อง เอาแบบง่ายๆ ง่ายๆ เริ่มแรกก็คือว่าเฮาเอาข้าวหุงนี่นะ ข้าวสวยนี่มาแช่น้ำ แช่น้ำไว้แล้วเฮาก็มาปั่น เฮามาปั่นเรียบร้อยแล้วเฮาก็ปั่นข้าวมันแหลกดีแล้วก็เฮาใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป 2-3 ช้อนพูนๆ เนาะจ้ะ ตอนปั่นหั้นดาเอาน้ำกะทิลงปั่นนำเลย อันนี้มันสูตรแบบว่าสำเร็จรูป <laughs> สูตรแบบง่ายๆ ง่ายๆ สไตล์เมืองนอกพี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดหยังยาก ก็คือปั่นข้าวหุงเนาะ ข้าวหุงปั่นแล้วใส่กะทิ แล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้า เฮาปั่นละเอียดแล้วมันจะออกมาประมาณนี้ ไม่เหลวเกินไปแล้วก็ไม่ข้นเกินไปเนาะจ้ะ ให้มันพอดีพอดี เอาแบบข้นๆ ไว้ก่อน ถ้าว่าเวลาเฮาไปหยอดแล้ว ถ้าเฮาเห็นว่ามันแข็งเกินไป เฮาก็เติมน้ำทีละนิดทีละนิด ดาเองก็บ่ได้ผอง บ่ได้ตวงว่าแบบไหนยังไง เพราะว่าส่วนมากแล้วเฮาจะเฮ็ดกินภายในครอบครัวนะคะ บ่ได้เฮ็ดขายจ้ะ แต่ว่า โอ้ย รับประกันว่ามันกรอบนอกนุ่มใน มันแซ่บพี่น้อง เวลาเฮาปั่นเรียบร้อย อย่าลืมใส่เกลือเด้อพี่น้อง ต้องให้มันออกนัวๆ หน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไป นั่นล่ะ ถ้าว่าบ่นัวจักดีนี่บ่แซ่บเด้พี่น้อง บัดนี้ในส่วนของดานี่คือดาใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ ใส่บ่หลายให้มันออกรสชาติกลมกล่อมบ่า ใส่จักสามสี่ก้อนจั่งซี้นะ ออกหวานๆ นัวๆ แล้วก็แป้งนิ่มๆ ข้างนอกมันก็เป็นกรอบๆ จั่งซี้ โอ้ย กินแซ่บพี่น้อง เบรกบ่อยู่ ทีนี้สำคัญอยู่บนเตาเด้อพี่น้อง เตานี่มันสิมีหลายอันเบ้า อันขนมครกนี่เนาะ ของดานี่มีสามรุ่นพี่น้อง มันมีรุ่นอลูมิเนียมที่แบบว่าบางๆ หั่น ผิวขนมมันบ่อยากกรอบ อันนี้เป็นรุ่นแบบเหล็กหนักๆ อันนี้ซื้อมาแต่เมืองไทยโดนแล้วพี่น้อง จะ 40 ปีแล้ว <laughs> <laughs> ซื้อมาตั้งแต่ยุคแรกๆ ที่ว่าไอดา กลับไทย โอ้ย จักปีใด นานมาแล้วพี่น้อง ซื้อมาจนว่ามันก็โอเคอยู่นานพี่น้อง อยู่ทน มันเป็นเหล็กหนักๆ และเหล็กนี่เวลามันฮ้อนละฮ้อนเลยพี่น้อง ร้อนนานนะคะ เสร็จแล้วเฮาก็เอาน้ำมันหั่นมาเช็ดเบ้ามัน แล้วก็เฮาก็หยอดขนม หยอดอันครกแรกสองครก เฮาก็เอามาชิมก่อนว่า นัวละบ่ หวานละบ่ แล้วก็ผิวขนมหั้นมันแข็ง มันนิ่ม มันหยังแบบใด หยอดเสร็จแล้วก็ปิดฝานิดนึง ให้มันอบอยู่ในหั้นนะจ๊ะ เสร็จแล้วเฮาก็มา นี่ มาเทสเบิ่งว่ามันโอเคบ่ ตอนแรกๆ หยอดนี่มันอยากติดเด้อพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง เวลาเฮาเฮ็ดนี่ ชิ้นแรกๆ นี่มันจะบ่สำเร็จดอก มันต้องถิ่มไปอย่างน้อยก็สามสี่เบ้า <laughs> เสร็จแล้วอันน่ะ ตอนอันรอบที่สองมันจั่งโอเค เขาเอิ้นว่าจั่งใด เขาเอิ้นว่าอันอุ่นเตาบ่ เฮ็ดให้เตามันแบบ ลองเตาเนาะจ้ะ มาเฮามันบ่แม่นนี่ เสร็จแล้วก็มันออกมาแบบนี้ก็ถือว่าโอเคพี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮาบ่ระวังแป๊บเดียวไหม้เด้พี่น้อง เพราะว่าเหล็กกระทะนี่ เหล็กของหม้อนี่มันแบบ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นไหมคะ มีสี อุ้ย <laughs> สองชิ้นแรกมันคาฝอยกันแล้วก็ลืมอันน่ะ แคะมันออก มันก็เลยเป็น บ่เป็นหยัง เติมสีสันเข้าไป พี่น้อง แล้วเวลาอันขนมครกออกมานะ ขนมครกที่ดีต้องมีฮูกระป่องกระแป่งได้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า